ก๋านสรงน้ำพระพุทธรูปของชาวล้านนามาแต่โบราณ ตี้จะทำกั๋นในวันสิ้นปี๋เก่า หรือวันสังขารล่อง จะมีพิธีสรงน้ำพระพุทธรูป ซึ่งจาวบ้านจะเตรียมน้ำขมิ้นส้มป่อยมาสรงน้ำพระ ซึ่งเทศกาลสงกรานต์หรือปี๋ใหม่เมืองของจังหวัดเจียงใหม่ จะมีทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนออกมาเล่นน้ำ แล้วก็สรงน้ำพระ โดยทุกปี๋จะมีก๋านแห่พระรอบๆ คูเมืองเจียงใหม่ครับ ซึ่งพระพุทธสิหิงค์ก็เป๋นพระพุทธรูปตี้ศักดิ์สิทธิ์และก็สำคัญของจังหวัดเจียงใหม่ ประดิษฐานอยู่ตี้วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร เป๋นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีพระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปปางมารวิชัย ขัดสมาธิเพชร เป๋นพระสกุลช่างเชียงแสน เป๋นศิลปะล้านนาอันงดงาม ขนาดหน้าตักกว้าง 31 นิ้ว สูงจากขอบฐานถึงยอดพระเมาลีบัวตูม 51 นิ้ว มีความสวยงามจะนักเลยครับ โดยขบวนแห่พระพุทธสิหิงค์จะมีรถอัญเชิญพระพุทธรูป และก็พระสำคัญของวัดต่างๆ ในจังหวัดเจียงใหม่ แห่รอบเมือง และก็คูเมืองเพื่อหื้อประชาชนได้สรงน้ำพระ แต่ช่วงโควิด-19 ตี้ผ่านมา มีก๋านปรับเปลี่ยนงานหื้อมีความปลอดภัย โดยจะตั้งขบวนพระไว้กับตี้ และหื้อประชาชนมาสรงน้ำ เว้นระยะห่าง และก็ปฏิบัติต๋ามมาตรก๋านครับ สำหรับพระพุทธสิหิงค์วัดพระสิงห์ จะมีงานวันตี้ 11 ถึง 16 เมษายน โดยเมื่อแลงวันตี้ 11 จะมีพิธีสมโภช และก็อัญเชิญมาวันตี้ 13 เมษายน สรงน้ำได้จ๋นเถิงวันตี้ 16 วันปากปี๋ของคนเมืองเจียงใหม่ครับ จะใดแล้วฝากกดไลก์แล้วก็ฝากติดต๋าม Chiang Mai News ด้วยนะครับ